บรรยากาศที่สวยครับ สวยงามมากครับผม โอ้โห สมุทรสงครามครับ มีแต่ถ่ายรูปเรือให้ดูวันนี้มาดู ขึ้นมานั่งเล่นมาเที่ยวดูครับ สวยงามมากครับ สวยงามมาก มาดูครับ โอ้โห สวยงามมากครับ บรรยากาศในเรือ เก็บภาพบรรยากาศ ค่าเรือสองบาท โอ้ ถูกดีครับ หาที่ไหนได้ นี่แม่น้ำเจ้านะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา มาจากสมุทรสงครามครับผม วัดหลวงพ่อบ้านแหลมครับ
โอ้ ต่อออสเตรเลีย โอ้งั้นเรามันแม่จะเอามา
รู้ว่าซื้อใหม่ๆแย่เลย แล้วพี่ขาไป ขายของปะ ขายได้อะ